ครับเช้านี้ก็ออกมาสำรวจแหล่งปลากัดอีสานอีกที่ครับ หลังจากโดนน้ำท่วมไปครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือว่ามีบอดหรือเปล่าครับต้องติดตามดูครับ ดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับต้องดูครับ โอ้โหเจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว นี่ครับ กัดอีสานครับ นี่ไซส์เล็กครับ ปล่อยครับ ตอนนี้ก็ออกมาคนเดียวครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับ ดูครับตัวเล็กเยอะเลยครับ โอ้โหเจอแล้วพี่น้องเจออีกตัวครับ ไซส์เล็กครับไซส์เล็กครับ ดูครับไม่มีวอร์ดครับ ปล่อยครับ จะไม่ค่อยทำวอร์ดครับวันนี้ เจอวอร์ดอีกแล้วครับพี่น้องเจอวอร์ดแล้วครับดู วอร์ดไปสารครับดูวอร์ดครับลักษณะการทำวอร์ดครับ จะอยู่ตามพงหญ้านี่แหละครับ แต่ยังไม่มีเม็ดไข่ครับ ต้องลองดูว่าจะมีตัวไหมครับ เจอแล้วครับพี่น้องเจอแล้วครับ เจอแล้วครับไซส์นี้ครับ ครับ สารครับ แหล่งนี้ก็ไม่ไกลครับออกจากบ้านมาก็ประมาณ2 กิโลครับ นี่ครับไซส์เล็กมากเลยครับ ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์ครับ สารเคมียังไม่เยอะครับ ละแวกหมู่บ้านผมก็ยัง ใช้น้อยอยู่ครับสารเคมี ปลากัดก็ยังพอมีตัวให้ดูครับ นี่ครับตัวเมียเยอะเลยครับ ทั้งปลากิมทั้งปลากัดครับ โอ้โหเจอแล้วพี่น้อง สีสวยมากครับตัวนี้ นี่ครับดูครับ ไซส์พอดีครับไซส์นี้ไม่ใหญ่ครับ อันนี้ครับเพิ่งเจอบอดพี่น้อง ดูครับการทำบอดของปลากัดป่าครับ บอดสวยมากครับ ต้องดูว่ามีตัวไหมครับ แดดร้อนด้วยครับวันนี้ ร้อนแต่เช้าเลย ดูตัวครับดูครับ ครับ ใจนี่ครับ ปล่อยครับ เจอแล้วครับสองตัวเลยครับตัวผู้ตัวเมียด้วยแต่ไซส์เล็กครับ2-3 เดือนครับดูครับ ปล่อยครับ เจอแล้วครับใกล้ๆกันครับ เยอะเลยครับดู ตัวเล็กครับปล่อยครับ ตัวเมียครับ ทั้งเขียดทั้งปลาครับ นะครับ ที่อยู่ไซส์นี้ครับ ตัวเมีย โอ้โหตัวนี้สวยมากครับพี่น้อง ดูครับดู ดูครับสวยมากครับ ครับไปสามจะชอบอยู่ตามใบไม้ครับ แล้วก็น้ำเย็นๆครับจะชอบอยู่ครับน้ำเย็นด้วย นี่ครับตัวเล็กเยอะเลย ก็อยู่ตามใบไม้นะครับปลาอีสานครับ โอ้โหตัวนี้ สุดยอดเลยครับตัวนี้ เขียวมากครับตัวนี้ครับดูครับ สมบูรณ์เต็มที่เลยครับตัวนี้ นะครับ ดูทำเลครับ น้ำเย็นมากครับ นะครับเจอแล้วครับตัวเล็กครับ ปล่อยครับ นี่ครับเจอแล้วครับ เยอะมากครับปลาครับถือว่ายังสมบูรณ์ดีครับแหล่งธรรมชาติยัง อุดมสมบูรณ์ครับ นะครับ ปล่อยครับ มันก็ ดูจากแหล่งมันครับเพราะว่ามันปลามันจะอยู่ในร่มไม้ครับ ในใบไม้ครับ โอ้โหตัวเมียพี่น้อง นี่ครับตัวเมียอีสานครับ นะครับ ครับตัวเมียอีสานครับ เจอแล้วครับพี่น้องเจอแล้วครับ เจออีกแล้วครับพี่น้อง เจอตัวอีกแล้วครับดูครับดู ครับ ประมาณนี้ครับ ตัวก็จะประมาณนี้ครับปลากัดป่า ลูกช้อนครับ จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับบอดครับ การทำบอดของปลากัดป่าครับ ปลากัดอีสานครับจะทำบอดอยู่ใน แหล่งน้ำ น้อยๆครับ จะไม่ลึกครับ กัดป่าถือว่าปลากัด เป็นปลาที่เก่งมากครับ เพราะว่ามีศัตรูรอบด้านรอบตัวของมันเลยครับ ทั้งงูทั้งปลาใหญ่ปลาช่อนครับ ก็จะรุมมากัดกินมันครับถ้ามันก็จะต่อสู้ครับ แต่ก็อาจจะต่อสู้ไม่ไหวครับเจอสัตว์พวกนั้นครับ แต่มันก็เก่งครับปลากัดป่าครับ สามารถ อยู่รอดได้ครับ นี่ครับได้มาครับ คัดไซส์ใหญ่ครับ สำหรับการออกสำรวจปลากัดป่าอีสานลูกช้อน หลังจากน้ำแห้งครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับอากาศร้อนแล้วครับ ก็พอมีบอดมีตัวให้เจออยู่ครับยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับแหล่งธรรมชาติ สารเคมียังไม่มีเยอะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม พี่น้องท่านใดมีข้อสงสัยอะไรให้เขียนคอมเมนต์ ข้างล่างคลิปครับจะตอบให้ครับ ขอบคุณครับ